โยก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ นี่ก็มาเล่นกันต่อเนื่องเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะฮะ ก็มาดูกันต่อเลยนะครับ ว่าเราจะบริหารเมืองเป็นยังไงทางต่อไปนะฮะ ครั้งที่แล้ว ตอนนี้มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกทำอะไรไม่ได้ละ เพราะนั้นก็ลุ้นของป่ากับหาของอันนี้ไปนะฮะ เริ่มจะมีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็ทูนะฮะที่ขาดหายไปนะครับ ทู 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 ต้องหาคนไปทำทูก็คือนะฮะ blacksmith ไปทำสักคนหนึ่งนะฮะ เอา ยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลยนี่หว่า ยังขนของไม่เสร็จเลยนะฮะ ยังไปทำอย่างอื่นอยู่เลยนะ ทูจะหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวรอได้ฮะไม่เป็นไร สร้างทูนี้ต้องใช้โคด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ขุดโคเลยฮะ โอ้ แต่โคนี่คือถ่านหินเนี่ยนะฮะ ถ่านหินนี่ใช้ใช้ช่วงหน้าหนาวได้ด้วยนะ แทนฟืนได้เลยนะฮะ โอ้ช่วงนี้อาจจะเปิดโครงการมากไปหน่อยนะ อันนี้เพื่อนต้องระวังนะ ก็คือว่าถ้าเพื่อนสั่งสร้างอะไรไปแล้วแต่ที่ผมสร้างอันนี้ก่อน แล้วก็สร้างบ้านหนึ่งหลังสองหลังนี้นะฮะ มันจะสร้างตามลำดับนะ ถ้าคุณสร้างมากเกินไปเนี่ย มันจะลำบากตรงที่ว่ามันจะหาทรัพยากรมาสร้างไม่พอ เพราะนั้นพยายามสร้างทีละอันนะ อันนี้ผมก็สร้างสร้างเพลินมือ มันเหมือนกับเราเล่นซิมอื่นๆไงฮะ พอเราสร้างเพลินมือนี่แย่นะ มีโอกาสพลาดได้เยอะฮะ สปริงนี่อะไรเอ่ยเป็นฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม อือฮึ ก็ เริ่มทำฟาร์มกันได้หรือยังอ่ะเริ่มทำฟาร์มได้ทำ นี่ฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้ อันนี้คือบอกจำนวนนะ มีได้ทั้งหมดสามคนนะฮะ อันนี้มีมาอยู่ ทำงานอยู่สองคนนะฮะ อันนี้ก็อยู่ได้ทั้งหมดสี่คนนะฮะ คือจะช่วยกันเก็บนั่นแหละนะฮะ ในไม่จำเป็นต้องสร้างเยอะ ไม่จำเป็นต้องสร้างหลายที่นะ จริงๆเขาก็เก็บเหลือเฟืออยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณมีคนพอเมื่อไหร่คุณก็เอามาใส่ไว้แล้วกันนะฮะ แต่ตอนนี้คนเรายังไม่พอนะครับ เพราะนั้นก็ก็เอาไว้ก่อนนะ ก็สร้างได้ที่จำเป็น อาหารมีของเก่าเก็บอยู่เยอะเลยฮะ สามพัน แล้วก็ฟืนก็โอเคนะ ไม่ค่อยสิ้นเปลืองอะไรมากนะฮะ น่าจะเป็นเพราะว่าเรามีเก็บไว้ในนี้แล้วนะฮะ เนี่ยฮะ มันจะมีเห็นไหมมี firewood อยู่ เพราะนั้นเมื่อฤดูหนาวที่แล้วเนี่ย เขาก็เลยใช้ไปไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ โอเค เขาจะเอาไปเก็บไว้ตามบ้านเรือนเขานั่นแหละ เนี่ย แต่พอบ้านพวกนี้เสร็จปั๊บก็จะมีการแยกครอบครัวเกิดขึ้นนะฮะ ครอบครัวนี้ทำอาชีพนี้อะไรเขาก็จะแยกแตกออกไปนะครับ ถ้าคุณขยันดูตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องสนใจมากก็ได้ ก็เหมือนเกมสร้างเมืองทั่วไปฮะ แต่ที่อยากให้ใส่ใจเพราะว่าเดี๋ยวจะตายกันซะ <laughs> เยอะนะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้คิดว่าเริ่มจะ นี่ฮะ เห็นไหม มีเนื้ออยู่ เนื้ออยู่ สี่สิบเจ็ด นะฮะ ฮะ โอเค ตอนนี้ตรงนี้ก็เริ่มใกล้จะฟูลแล้วนะฮะ คงจะต้องอาจจะต้องสร้างเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะ โอเค มีคนไปทำทูแล้วนะฮะ ตอนแรกมีเจ็ดนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีแปดแล้ว พอดีไม่ได้หันหน้าไม่เห็นนะเลยไม่เห็น โอเค นี้มีคนมาอยู่แล้วนะฮะ อันนี้อยู่กันทั้งหมดกี่คนเลย โอ้ อยู่กันเยอะนะเนี่ย เป็นครอบครัวนะฮะ มีเด็กสองคนนะฮะ อันนี้ล่ะ อันนี้ทำไม่เสร็จนะฮะ ก็เริ่มมีการแยกและขยายครอบครัวเกิดขึ้นแล้วนะฮะ แต่แล้วพอเราสร้างบ้านเป็นหลังเสร็จๆได้แล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถลดละเลิกไปได้นะ ก็ทุบทิ้งไปได้ฮะ แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้เอาไว้ก่อนนะ โอเค มี blacksmith แล้วเรียบร้อย beaver ที่เราต้องการต่อไปก็น่าจะเป็นการขุดเหมืองแล้วมั้งฮะ แต่ว่าตอนนี้คนเราก็ยังไม่เยอะนะ เพราะเด็กยังไม่โตเลยครับ ถ้าเด็กโตมาพอใช้งานได้ ผมก็อยากจะเอามาทำอย่างอื่นนะ เพราะนั้นช่วงนี้นี่ลำบากอยู่ครับ มันลำบาก เพราะฉะนั้น จะเก็บข้าวเก็บของอะไรเนี่ย ขอไปทำช่วงหน้าหนาวแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้นี่เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะ ต้องเตรียมของกินก่อนนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมจะเตรียมของกินนะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ช่วงนี้ผมลง farmer เต็มๆ แต่สุขภาพไม่ค่อยดีฮะ อ่า ใช่ แต่ก็ยังคนไม่พออยู่ดีแหละครับ เพราะเด็กที่เพิ่งเกิดก็อายุยังไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่พอทำงาน ต้องรอก่อนนะฮะ ช่วงนี้อยู่ไปเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบครับ เพราะเกมนี้ไม่ได้รีบร้อนอะไร มันเป็นซิมนะฮะ เล่นแบบฆ่าเวลาเพลินๆอารมณ์ แล้วมันก็ไม่ได้กินสเปคเยอะนะฮะ เอาใส่โน้ตบุ๊กใส่อะไรไปนั่งเล่นตาม ที่ทำงานหรืออะไรเวลายามว่างนะฮะ ได้เลยนะฮะ อย่าไปเล่นเพลิดเพลินมากนะครับผม เดี๋ยวโดนเจ้านายดูเอานี่ไม่ไม่รับรู้ด้วยนะ อืม โอเค ไม้เหลือ ไม้ตอนนี้ มีสโตนอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ว่าไม้ ไม้ ไม้ก็พอมีนะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ โอเค ทู ทูน่าจะพอแล้วฮะ ตอนนี้ ทูมีถึงสามเอ็ดแล้ว ทูพอแล้ว พอแล้ว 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 ทู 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 อยู่ไหนเอ่ย blacksmith เอาออกครับ <coughs> ไม่ทำละ เพราะ ทูมีเยอะนะฮะ มีตั้งสามห้าอันเนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะครับ พอแล้ว โอเค ต่อไปเราไปดูกันว่ามีอะไรอีกที่อยู่ในนี้นะฮะ มีหนังสัตว์อยู่เท่าไหร่ มี leather อยู่หกนะฮะ leather เอาไปทำพวก เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ เอาไปทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าใส่ได้ฮะ หน้าหนาวจะได้ช่วยทานความหนาวได้อีกนะฮะ แต่ขอดูก่อนนะว่ามีอะไรที่สำคัญที่ต้องทำอีกไหม tavern ถ้าทำไว้นะฮะก็จะเรียกว่า แต่ผมยังไม่ อ่า ผมยังไม่มีผลไม้นะฮะ ในนี้ต้องทำผลไม้ก่อนนะฮะ รอไปก่อนนิดนึง อ่า ต้องเอาเรื่องสำคัญไว้ก่อน มีเบอร์รี่อยู่นิดหน่อย ของกินมีเยอะฮะ เนื้อมีเยอะเลย โอเค ถ้างั้นเตรียมเลี้ยงสัตว์ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมขอสร้างนี่ก่อนแล้วกันนะครับ เรียกว่า Market Trading Post Town Service ไม่ใช่ Town Service นี่ก็ เขาต้องมาตักน้ำกันไหมผมไม่ อ่า Town Service ยังไม่เอานะฮะ ต้องดูประเภทก่อน อันนี้ อันนี้ เฮอร์เบอร์ซึมไม่เอา อันนี้ไม่เกี่ยว เอ๊ะ สร้างไงนั่นอยู่ตรงไหนวะ มันต้องอยู่แถวนี้นะเพียงแต่ว่า store barn stockpile market trading post อ่านะ trading post โอเค เอา trading post แถวนี้นะครับ อือฮึ อ่า พอเขาขับเรือผ่านก็แวะกันหน่อยละกันนะ เออ อ่ะ สร้างนี้ต่อมาให้หน่อย โอเค สร้างถนนให้ด้วยอ่ะ จะได้แบบว่าเดินกันให้สนุกสนานเลยนะ โอเคไหม นี่ด้วย อ่า อันนี้สร้างนิดนึงแล้วกัน อ่า จะได้พอดีนะฮะ เดินได้ ทำงานได้ Early Autumn แล้วนะฮะ เฮ้ Autumn นี่ผมจำไม่ได้ว่าอะไรนะ ใบไม้ร่วงเหรอ <coughs> เออ เกิดอะไรขึ้น Reservation of Rock อ่า เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ ป่าไม้หมดอีกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น โอ้ แต่ว่าตอนนี้ เออ ชาวนาพอแล้วฮะ น่าจะพอก่อนนะ ชาวนา เหลือแค่สี่คนพอ เป็น labor ไปช่วยกันขนขน ตอนนี้ก่อสร้างอะไรไหม ไม่ก่อสร้างแล้วนะฮะ เป็น labor ให้หมดช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ เดี๋ยวเก็บไม่ทันหน้าหนาวมันจะหายไปเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวหน้าหนาวมันหายไปเลยนะฮะ เพราะนั้นช่วยเก็บก่อนนะฮะ โอเค เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น store full สิท่านั่นไงเต็มนะครับ พอเต็มแล้วเดี๋ยวมันก็จะโดนกองไว้แถวพื้นนะฮะ เพราะว่าเนี่ยฮะ เห็นมันจะเริ่มมีการกองเกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่พอเก็บนะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมสร้างอีกอันแล้วกัน เผื่อไว้ เผื่อไว้ อ่า ตรงนี้สักอันหนึ่งเข้าได้สองด้านเลย เอาเป็นวางไว้ก่อน เอาแนวนี้แหละ อืม ลาบอขนของแล้วก็ไปก่อสร้างหนึ่งคน เต็มจ้า รู้แล้วว่าเต็ม รอก่อนสิ เต็มฮะ ของกินเยอะจัดนะฮะ ในบ้านนี้เขาก็สะสมของเขาไว้แล้วบ้างนี่ก็มีเยอะนะฮะ นี่โอ้อยู่ได้สบายเลยนะครับวันนี้ เนื้อสัตว์เพียบ ในพาเราล่ากวางมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ เรียกว่าเรื่อยๆฮะตอนนี้ ผมชอบสร้างบ้านไว้ริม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 ไอ้นี่นะ ริมริมแบบว่าริมริมน้ำมันรู้สึกว่าเออมันดูไฮโซดีนะฮะ ผมจะสร้างบ้านไว้หน่อยละกันนะแต่แถวนี้ เป็นบ้านของปวงมาชานะฮะอยู่ละแวกนี้สักหลังสองหลัง เออหนึ่งหลัง สองหลังครับอ่าสร้างไว้ เข้าหน้าหนาวอีกแล้วสี่ อืม เข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะเพราะนั้น farmer ไม่มีประโยชน์นะฮะหมดนะฮะไปทำอย่างอื่นเลย เก็บของป่าล่าสัตว์อยู่ทางนี้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะต้องคงจะต้องทำการ ปลูกนะฮะ ตรงนี้เป็นปลูกป่าแล้วกัน ช่วยหน่อย นะ ตรงนี้เป็นปลูกป่าเลื่อนมาหน่อยโอเคปลูกป่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวปลูกป่ากับตัดไม้เอาไว้ที่เดียวกันเลยนะฮะอันนี้ปลูกป่าละ โอเคปลูกป่าแล้วนะฮะ ปลูกป่าปลูกป่ามา ปลูกป่ามาทางนี้ฮะ แล้วก็เอาเป็นถนน นี่ฮะถนนถึงนี่เลยนะฮะ โอเคถนนต่อมายังบ้านเหล่านี้นะครับ แล้วก็มีการเมื่อมีการปลูกแล้วก็ต้องมีการ ตัดไม้นะฮะ Forester Log use to define selective cut down tree and plant more seedling อ๋อ นี่คือขอโทษผมลืมไป อันนี้คือตัดด้วยแล้วก็ปลูกด้วยฮะ คือเสร็จสรรพเลยใน two in one เลยในตัวเดียวนะฮะ คือเขาก็จะทำอย่างนั้นแหละก็ดีเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมว่า stockpile นี่ก็คงจะเหลือๆแหละ ไม่แน่ใจว่าพอไหม อาจจะไม่พอก็ได้นะเนี่ย หน้าหนาวอาหารการกินยังมีอยู่ฮะ ทุกอย่างโอเค ทีนี้ก็คือ ที่มีแค่ต้องขาดอะไรเอ่ย stone ครบแล้วนะฮะ ครบแล้ว อ๋อ ขาด log ฮะ ไม่มี ไม่มีไม้เลยนะฮะ ต้องตัดไม้นะครับ ตอนนี้ลำบากแล้วไม่มีไม้ ตัดไม้ก่อน เพราะนั้นต้องเก็บ gathering ฮะ ไม่มีไม้ พอไม่มีขาด resource อย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะก่อสร้างต่อไปได้เนาะ ตัดเลยครับแถวนี้ ตัดเลี่ยม ตัดไว้ก่อนฮะ แถวนี้ตัดหมดฮะเก็บ resource เอาไม้มาเพื่อก่อสร้างฮะไม่งั้นเต็มนะฮะ ตอนนี้โรงนาเราก็เต็มแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ ต้องรีบสร้างอันนี้ฮะจะได้มีที่เก็บเพิ่มนะฮะไม่งั้นเนี่ยฮะเห็นไหมฮะข้าวของกองอยู่ข้างนอกนะครับไม่มีที่เก็บ เออ ใจเย็นจ้ารู้แล้วว่าเต็มนะใจเย็นนะกำลังสร้างอยู่กำลังสร้างอยู่ นะเจ๊คนนี้ตอกใหญ่เลยครับกำลังสร้างอยู่ครับ เร็ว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  โปกปากโปกปากอยู่นะฮะตอนนี้ เจ๊เลื่อยเจ๊หั่นนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับผม ลืมดูฮะว่าทำไมมันทำไม่เสร็จหรอมันไม่มีหลอกนะฮะแต่เพื่อนสงสัยว่าทำไมมันสร้างไม่เสร็จสักทีอะไรก็ไปกดดูฮะเนี่ยจะบอกว่าขาดอะไรเห็นไหมฮะอันนี้ขาดหลอกหกอันนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้รีมูฟทีไหมหรือว่าอะไรเนี่ยมีสโตนครบแล้วนะฮะ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือยังรอการสร้างนะฮะสามสิบวัน นะฮะตามนั้น อ้าวเข้าหน้า late winter แล้วนะฮะ อ่า ทำนาได้ทำนาภาษาบ้านนอกกันไปสี่ลายนะครับเริ่มมีการทำนาเกิดขึ้นนะฮะ อืมฝนฟ้าคะนอง เกมนี้มันจะมี disaster ด้วยนะตอนที่คุณก่อสร้างนะฮะ มันจะขึ้นว่า disaster ก็คือว่าเป็นเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆนะฮะซึ่งผมก็เปิดไว้นะ บางทีมีเหมือนกันนะอยู่ๆนี้มีฟ้าผ่าลงมาบ้านไหม้ทั้งหลังคนตายเป็นเบือก็มีนะ ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับในแง่ที่ว่าไม่ได้ไม่ได้สนุกในความวอดวายของเขานะผมหมายถึงว่ามันเหมือนของจริงฮะคือมันเกิดขึ้นได้นะฮะ อ่านี่เสร็จแล้วก็จะมีการแบ่งๆของไม่เก็บนะ อันนี้เกือบเต็มแล้วก็มีแบ่งๆของไม่เก็บกันไว้บ้างนะฮะโอเคมีเนื้อเยอะเลยฮะเนื้อเยอะมาก แต่ว่าหนังหาไม่ค่อยได้เลยนะ ไม่ค่อยมีหนังเท่าไหร่นะ อันนี้ผมก็พยายามอยากคงป่าไว้นะฮะในอย่างน้อยก็ในละแวกนี้เพราะว่าเราหาของป่ากินอยู่นะฮะ จะได้เป็นธรรมชาติสมดุลนะว่างั้นเถอะ เอ่อตอนนี้ blacksmith เอาสักคนแล้วกันเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเริ่มจะขาดขาดนิดๆนะฮะ ผมจำได้ว่ามันเซตได้นี่เนาะแต่ว่ามันไปอยู่ไหนแล้วผมครั้งแรกที่ตอนสอนเล่นผมก็ยังกดอยู่เลยเนาะ ตอนนี้ลืมลืมลืมไปแล้วไปอยู่ไหนวะอันนี้หรือเปล่า อ่าใช่ครับอันนี้ครับ ทู อ๋อ ทู เต็มที่ห้าสิบนะฮะ ก็เดี๋ยวทำให้เต็มห้าสิบเลยแล้วกันแล้วก็แล้วก็เขาจะอยู่ไปเองนะฮะ โอเค เสื้อผ้าไม่ใครจะมีใส่นะ ตรงนี้มีคนรันไหมไม่มีคนรันเลย อ่ามีคนค้าขายหนึ่งคนไหมต้องมาเป็น trader หนึ่งคนนะฮะ อ่าเป็น trader คนหนึ่ง trader หนึ่งคนอันนี้ก็เปิดแล้วก็เอา leather มาเก็บนะว่า leather ขายได้แพงมากนะ เอา leather มาเก็บซัก หกสิบแล้วกัน นะฮะ แล้วก็อะไรขายอะไรได้อีกอะ pumpkin stone นะฮะเวนเนื้อเอาเนื้อมาขายเดี๋ยวเพราะเนื้อเรามีเยอะฮะเอาเนื้อมาเก็บไปสักร้อยหนึ่งนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาไว้แลก เรียกว่าอะไรอะ เก็บพวกเบอร์รี่ เอาไว้แลกฮะแลกแลกสินค้าคือมันเป็นการแลกเปลี่ยนกันอะ iron ยังไม่ค่อยมีเอาไว้ก่อนนะฮะ log onion pumpkin stone พวกนี้ไม่ค่อยมีฮะเอาเก็บพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ leather สักหกสิบก็คงจะนี่นะฮะเพราะปกติมันมีน้อยมากครับไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ เดี๋ยวถูกขนมาหมดแล้วฮะมีเท่าไหร่กันนะฮะ ตอนนี้หกสิบ leather เก็บหกสิบนะฮะตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดยี่สิบสี่เห็นไหมฮะ venison ในเท่าเนื้อนี่ฮะร้อยหนึ่งนี่รีบมาเลยฮะเนื้อร้อยหนึ่งนี่อย่างไวสองร้อยเลยแล้วกัน สองร้อยอ่ะคือคุณจะเก็บเท่าไหร่ก็ได้นะตรงนี้แล้วแต่เลยฮะเก็บไว้ เอาหลูสักหกสิบก็พอนะฮะ โอเคได้ละ แล้วก็ที่เหลือก็ดองไว้ก่อนฮะเดี๋ยวรอเข้ามานะฮะเดี๋ยวรอให้คนค้าขายมาซึ่งเขายังไม่มาในช่วงนี้ฮะเดี๋ยวอาจจะมาก็คงพักใหญ่ครับกว่าจะมา โอเค woodcutter ตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะก็ไปเป็น forester หนึ่งคนนะฮะ จริงสองคนก็ดีนะเพราะมันต้องตัดไม้นะฮะ ไปเลยสองคน บ้านอยู่แถวนี้นะสินะฮะ เนี่ยเป็น forester นะบ้านอยู่แถวนี้ไม่อยู่คนละบ้านเลยเนี่ยเป็น forester แล้วแต่อยู่คนละบ้าน อายุสิบสองเองนะฮะสิบสองก็ไปตัดไม้ซะแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้ builder เราไม่มีอะไรทำแล้วนะว่าง builder เราว่างนะฮะ เหลือแค่คนเดียวพอ labor จะได้เพิ่มขึ้นฮะ ไปทำเกษตรไป Gathering สอง Woodcutter ตอนนี้ก็เรียกว่าหมอยาแล้วไหม ตอนนี้น่าจะเริ่มทำหมอยาได้นะฮะหมอยาหมอยาไปอยู่รวมมันตรงนู้นเลยแล้วกันเพราะว่า ได้อยู่ฮะ herbalist นะฮะเก็บ herb อ่าทำให้ประชาชน อ่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะฮะเก็บอยู่แถวนี้แหละหมอ แถวนี้แล้วกันนะใกล้ๆป่าเลยเอาตรงนี้ดี ตรงนี้ดีกว่าหมอจะได้เก็บง่ายๆหน่อยอ่าตรงนี้เลย ใกล้ๆหมู่บ้านหน่อยนะฮะ อืมสร้าง แล้วก็ให้คนไว้เลยดีไหม ไม่เอาเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาบอกผมเองแล้วนะตรงนี้จะขึ้นบอกครับว่าไม่มีคน ของครบหรือยัง leather ได้สามสิบเองนะฮะหายากนะ leather ราคาแพงมากนะฮะ ผมว่าจะเอาไว้แลกกับปศุสัตว์แหละฮะเดี๋ยวพอมาจะแลกแลกไก่แลกวัวไว้นะฮะ เราก็จะได้ทีนี้เราจะเริ่มปศุสัตว์แล้วจะเริ่มมีกินกันแล้วฮะ โอเค labor แถวนี้ ผมอยากเก็บหินเก็บอะไรก่อนจังเลย เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มร่อยหรอนะเก็บหินดีกว่านะ เก็บหินหน่อยนะหิน หิน หินเก็บให้หมดฮะ แล้วก็เหล็กด้วยนะฮะ เหล็กด้วย เหล็กก็ไม่ค่อยมีฮะตอนนี้ เหล็กหมด เหล็ก ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปทำเหมืองฮะ ผมอยากเก็บ เก็บในแผนที่ให้หมดก่อนนะ แล้วค่อยว่ากัน ประมาณนั้น เพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่ในการก่อสร้างเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ส่วนในเรื่องขุดเหมืองเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะฮะ แต่แต่ว่ามันเกะกะไปหมดเลยสร้างบ้านก็ไม่ได้ ควรจะเก็บไว้ก่อนนะฮะ เนี่ยถ้าเราปล่อยไว้นานๆ ถ้าไม่ได้ก่อสร้างอะไรนะ เขาก็จะกลายเป็นมีป่าไม้ขึ้นอย่างนี้แหละครับ แม่มีสัตว์มารอเต็มเลยฮะ รอให้นายพรานเรามายิง เนียนเลย มีไม้ฟืนเยอะฮะ แต่ไม้หลอกน้อย ผมสร้างที่เก็บไปเขาอีกสักหน่อยดีกว่านะ จะได้มีที่เก็บเพิ่มขึ้นนะฮะ ที่เก็บที่เก็บ อ่า forester อยู่ตรงนี้ไหม เอาใกล้ๆบ้านเลยอ่ะ อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้เป็น stockpile ที่เก็บ อืม นิดหนึ่ง ไว้สำหรับเก็บข้าวของเพิ่มนะฮะ Early Autumn แล้ว ใกล้หน้าหนาวหรือยังเอ่ย แต่อาหารการกินยังเยอะอยู่ฮะ เหลือเฟือที่ผมยังไม่ได้ทำประมงให้เพื่อนๆดูเลยนะ แต่ว่าคนไม่ค่อยมีนะฮะ รอก่อนนะฮะ ตอนนี้เป็นฟาร์มไปซะเยอะแล้ว แต่เดี๋ยวฟาร์มพวกนี้ผมจะทำน้อยลง เพราะว่าเราจะเริ่มไปกินเนื้อกันมากขึ้นเลยครับ ช่วงแรกเราก็กินผักกันไปก่อนนะ ยากจนนะฮะ แต่ตอนนี้จะเริ่มกินเนื้อแล้ว เดี๋ยวก่อน จะให้ดีต้องสร้างหมู่บ้านโรงเรียนด้วยนะ อ่า ลองสร้างกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อนจะได้เห็นภาพกัน อ่า มีลาเบอร์เยอะแล้วนะฮะ มาทำโรงเรียนสักโรงเรียนหนึ่งสิ เกี่ยวกับผลประโยชน์ของ ที่พักนะ มีโรงพยาบาล มีสอนหนังสือนะฮะ แล้วก็มีเวลนะฮะ อันนี้ใช้สำหรับป้องกันไฟไหม้นะ ไม่เลวนะฮะนี้ นี่สร้างไว้หน่อยฮะ แถวๆนี้แหละ อ่า สร้างไว้หนึ่งอัน แล้วก็สร้างบ้านเพิ่มด้วยนะฮะ สำหรับให้มี เผื่อจะมีใครอยากมาอยู่ฮะ ทำงานก็ต้องอยากมีบ้านดีๆอยู่ใช่ไหม หนึ่งหลัง ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ อ่า สองหลังสร้างไป ไม่ว่ากัน ตรงนี้ก็ยังมีคนอยู่เยอะอยู่นะฮะ แต่ว่า อ่า ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ละ เริ่มจะน้อยลงไปแล้ว อีกหน่อยเราก็สามารถทุบทิ้งได้นะ เราไปทำอย่างอื่น พอคนเขาย้ายมาอยู่บ้านหลังเล็กกันหมดแล้วนะ อาหารมีฮะ ปีนี้ไม่มีความแห้งแล้งอะไร เหลือเป็นฤดูหนาวที่ยาวนานอะไรนะฮะ มาแล้วครับ เฮอร์เบอร์ซึม มาหนึ่งลายไปทำซะ อ่า เรียบร้อย เก็บยา นะฮะ นี่ฮะ เฮอร์เบอร์ซิม เขาจะเก็บยานะ เป็นพวกสมุนไพรต่างๆนะครับ ปลูกทดลองนะฮะ แล้วก็ให้ชาวบ้านเวลาเจ็บป่วยก็มาหา จะทำให้สุขภาพดีขึ้นนะฮะ ก็โอเค อ่าฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เราก็ดำเนินหน้าไปไกลพอสมควรแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันต่อนะช่วงนี้ผมก็ยังรอเรืออยู่นะเนี่ยถ้ามีเรือมาก็จะต่อรองเขาถ้าเขามีพวกปศุสัตว์มาด้วยเนี่ยผมก็จะจะสั่งปศุสัตว์นะฮะแต่ว่าตอนนี้เขายังยังไม่มีมานะเลยยังไม่รู้เขามีไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวลดคนงานออกไปก่อนโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคคลิปนี้พอแค่นี้ฮะขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมเลยนะฮะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมแล้ว ก็กด subscribe กันไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดในเกมต่อไปกันนะฮะโอเคขอบคุณครับที่ตามรับชมนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ